ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่308รัฐหลีเมืองหลวงของหลี่ถง เมืองหลวงหลี่ถง ในห้องอันเงียบสงบที่มีม่านปกคลุมทั้งสี่ด้าน ควันละเอียดลอยอ้อยอิงเหนือเตากำยานที่ทำจากสำริด แล้วลอยอวนรอบห้องส่งกลิ่นหอมเบาบางสร้างบรรยากาศหรูหราและสุขสบายไปพร้อมกัน เหมียวกวงนั่งอยู่ในท่าพับขาปลายเท้าราบมองกระดานที่เต็มไปด้วยหมากเจ็ดสีอย่างพิจารณา แล้วค่อยๆหมุนหัวคิ้วเข้าหากันอย่างครุ่นคิด ในที่สุดนางก็วางหมากสีม่วงที่ถือไว้ระหว่างปลายนิ้วมานานกราบคืนลงกระดานแล้วทอดถอนใจ เห็นทีว่าหมากกระดานนี้ข้าต้องยอมรับความพ่ายแพ้เสียแล้วพี่เหมยจีเล่นหมากเจ็ดสีเก่งขึ้นทุกวัน นางเงยหน้าขึ้นมองคู่ต่อสู้ของตนด้วยรอยยิ้มละไมหมากเจ็ดสีเป็นการประลองหมากที่ได้รับความนิยมอย่างสูงใช้สีจำแนกความสำคัญของตัวหมาก และประลองกันด้วยวิธีเล่นอันละเอียดซับซ้อนชนชั้นสูงส่วนใหญ่ในแต่ละมักจะเล่นหมากชนิดนี้ฆ่าเวลา เมียวกวงเป็นองค์หญิงแห่งหลีผู้ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องความฉลาดเฉลียวไม่แปลกที่นางเชี่ยวชาญหมากเจ็ดสี อันเป็นที่นิยมของผู้คนในวังหลวงขณะที่เหมยจีเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งในแดนดินได้ชื่อว่าเพียบพร้อมทั้งพรสวรรค์และความลุ่มลึกในศิลปะ มีปฏิสัมพันธ์กับชนชั้นสูงในฝานเจียมามากมายเป็นธรรมดาที่นางจะมีฝีมือในการเดินหมากประเภทนี้เช่นกัน นับตั้งแต่ที่เร่อเหยียนบอกเป็นนัยๆว่าเหมียวกวงควรจะกระชับความสัมพันธ์กับเหมยจีให้สนิทสนมกันมากขึ้น นางเข้ามาชวนอีกฝ่ายเดินหมาก 2-3 วันครั้งครั้งละหลายๆกระดาน แต่การชิงไหวชิงพริบกันบนกระดานหมากขับเคี่ยวตั้งแต่ย่ำเย็นไปถึงย่ำรุ่งเพิ่งจะมีครั้งนี้เป็นครั้งแรก พอได้ยินเหมียวกวางออกปากยอมรับความพ่ายแพ้รอยยิ้มงดงามก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าแฉลมของเหมยจีขับให้ใบหน้าดวงนั้นดูผุดผ่องกระจ่างใสราวกับสายน้ำ ขณะที่เจ้าตัววางหมากสีเขียวกลับคืนกระดานบ้างเมื่อไรพี่เหมยปีจะยอมรับปากเป็นพี่สะใภ้ของข้าเสียทีเล่าเหมียวกวางยืดตัวบิดขี้เกียจ จนชายกระโปรงที่คลี่คลุมรอบตัวขยับเลี้ยวบนพื้นกระดานมันเลื่อมคล้ายกลีบดอกไม้จากนั้นก็เปลี่ยนอิริยาบถเป็นท่านั่งสบายสบายดวงตาเป็นประกายด้วยไหวพริบเหลือบไปยังอีกฟากโต๊ะขอมองเหมยจีวางหมากที่ทุกตัวที่เหลือลงไปบนกระดานทีละตัวทีละตัวอย่างคล่องแคล่วน่าชม เส้นตายที่ต้าอ๋องแห่งหลีขีดเอาไว้ให้หม่อมฉันมาถึงแล้วหรืออ๋อพี่เหมยจีอย่าได้เข้าใจผิดไปเสด็จพี่ไม่ได้ทรงขีดเส้นตายใดๆกับท่านทั้งนั้นจะว่าไปก็น่าประหลาดนักแต่เล็กจนโตข้าเพิ่งจะเคยเห็นเสด็จพี่ทรงมีความอดทนให้ใครบางคนมากถึงเพียงนี้เป็นครั้งแรก ปกติพี่เหมยจีออกจะเป็นคนละเอียดอ่อนแล้วจะไม่สังเกตเห็นบ้างเลยหรือว่าเสด็จพี่ทรงปฏิบัติต่อท่านเป็นพิเศษเหมยจีหัวเราะเบาๆด้วยความขบขันอ๋องแห่งหลีทรงปฏิบัติต่อใครบางคนเป็นพิเศษจริงๆความพิเศษนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อหม่อมฉันหากแต่มีไว้เพื่อใครบางคนอยู่ในพระทัยขององค์หญิงต่างหาก เหมียวกวางสะดุ้งนิดๆอยู่ในใจทว่าไม่แสดงออกทางสีหน้าแม้แต่นิดเดียวซ้ำยังโต้ตอบด้วยเสียงหยอกเย้านึกแล้วเชียวพอถามเรื่องแต่งงานพี่เหมยจีจะต้องอายแล้วพูดไม่เป็นเรื่องมาเบี่ยงเบนความสนใจข้าข้าไม่หลงกลหรอกนะถ้าหากพี่เหมยจียังแกล้งข้าแบบนี้อีกทีหลังข้าจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วจะเลิกเรียกท่านว่าพี่เปลี่ยนมาเรียกพี่สะใภ้อย่างที่ข้าต้องการแทนจะเรียกจนกว่าท่านจะยอมตอบตกลงนั่นแหละ พูดจบนางก็เดินเข้าไปนั่งอีกฝั่งคล้องแขนเหมยจีเอาไว้และพร่ำเรียกพี่สะใภ้อยู่หลายครั้ง เหมยจีถูกตื้อเสียจนเหนื่อยใจนางดันกระดานหมากที่เพิ่งเก็บไปได้ครึ่งเดียวไปอีกทางและหันมามองฝ่ายตรงข้าม พอแล้วพอแล้วดูเถิดเป็นถึงองค์หญิงแห่งนี้เพลาอยู่ต่อหน้าตาองค์แห่งนี้พระองค์ก็ทรงขี้อ้อนแบบนี้ด้วยหรือไม่ <coughs> เมียวกวงหัวเราะคิกเสด็จพี่นะทรงยอมแพ้ไม้นี้ของข้ามากที่สุดเลยพี่สะใภ้คนดีพอเพียงท่านไม่เมินข้าข้าก็จะไม่ใช้วิธีนี้เซ้าซี้ให้ท่านรำคาญใจผู้ใดเมินองค์หญิงกันเล่าแต่เมื่อองค์หญิงตรัสเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นก็ได้ถือโอกาสนี้ตอนที่มีเราอยู่เพียงสองคนมาพูดคุยกันตามประสาคนรู้ใจดีกว่าเอาสิคุยเรื่องอะไรดีเล่าเหมยจีตอบยิ้มยิ้มอะไรก็ได้ทั้งนั้นมามอมฉันขอทูลถามหน่อยเหตุไฉนองค์หญิงถึงทรงยอมแพ้กับหมากกระดานนี้ มิกวงตอบทันทีโดยไม่ต้องคิดท่านเล่นเก่งกว่าข้าข้าก็เลยต้องยอมแพ้นะสิแม้จะรู้ว่าองค์หญิงแห่งหลีมีสติปัญญาเฉียบคมมากเล่ห์มากเหลี่ยมแต่เด็กสาวอยู่ตรงหน้าดูสายซื่อน่ารักเหมยจีเห็นแล้วอดไม่ได้ที่จะยกมือลูบแก้มฝ่ายนั้นแล้วถามเบาๆอย่างอ่อนโยน องค์หญิงทรงกำลังโกหกหม่อมฉันสังเกตมาทั้งคืนเพลาที่ควรจะลงหมากดำองค์หญิงกลับทรงหยิบหมากม่วงแต่เพลาที่ควรจะลงหมากม่วงองค์หญิงกลับทรงหยิบหมากดำหากลงทรงลองตรองไตร่ตรองดูดีๆจะพบว่าตาเมื่อครู่นี้องค์หญิงยังทรงลงหมากได้อย่างน้อยๆอีกสองที่แต่กลับทรงยอมแพ้ ผิดกับองค์หญิงในยามปกติโดยสิ้นเชิงมีเรื่องใดลุมเร้าใจหรือไรกันองค์หญิงทรงประทับในเรือนของหม่อมฉันมาทั้งคืน คงไม่ใช่เพียงเพราะคงอยากจะจี้ถามหม่อมฉันเรื่องเสกสมรสแทนเสด็จพี่ของพระองค์เท่านั้นหรอกกระมัง คำพูดของอีกฝ่ายทำให้เมียวกวงค่อยๆหลุบตาลงท่าทางออดอ้อนซุกซนเมื่อครู่นี้ลดน้อยไปกว่าครึ่งกลับกลายเป็นดูสงบเสงี่ยมว่าง่ายอย่างเห็นได้ชัดนางใช้นิ้วสางผู้ห้อยหยกประดับ เกิดเป็นคนย่อมต้องมีเรื่องรบกวนหัวใจด้วยกันเท่านั้นท่านคิดมากไปเองแต่หากเกิดเรื่องขึ้นกับหมิงอ๋องใช่หรือไม่แม้ว่าเหมียวกวงจะพยายามปิดบังอย่างไรแต่ความสับสนที่ฉายออกมาทางสีหน้าแวบหนึ่งก็ไม่ได้รอดพ้นสายตาฝ่ายตรงข้ามไปได้ เหมยจีใคร่ครวญก่อนจะถามต่อด้วยน้ำเสียงเรียบสงบหรือว่าเขาตกในเงื้อมือต้าอ๋องแห่งหลีเรียบร้อยแล้วเหมียวกวงลังเลอยู่ชั่วครู่ดวงตาสะท้อนแสงเป็นประกายวาววาบสักพักหนึ่งนางก็ค่อยพลูลมหายใจเหยียดยามรู้จะด้วยความยินดีหรือความกังวลใจกันแน่ตอนนี้อย่างแต่เขาถูกพิษร้ายแรงเรียบร้อยแล้วหากไม่มีศิลาสงบจิตเป็นยาถอน กำลังใจของเขาจะเหี่ยวเฉาจนตายไปในเวลาไม่นานตอนนี้เสด็จพี่กำลังทรงตั้งหน้าตั้งตารอให้อยู่ล่างนำศิลาสงบจิตกลับมาเพื่อที่จะได้บีบบังคับหรงเทียนประเคนหมิงอ๋องที่รักที่สุดถวายเสด็จพี่ด้วยตนเองคิ้วโกงสวยเหมยจีมุ่นก็หากันเล็กน้อยต้าอ๋องแห่งนี้ทรงมีพระดำริเช่นนี้จริงหรือเหมียวกวงสะดุ้งเฮือกในใจ และหยัดตัวนั่งล้างตรงหรือพี่เหมยจีมีความคิดเห็นเป็นอื่น ต้าอ๋องแห่งหลีทรงมั่นพระทัยได้อย่างไรว่าต้าอ๋องแห่งชีเลอจะยอมมอบหมิงอ๋องให้ในเมื่อหรงเทียนรู้อย่างแจ้งใจว่าประสบการณ์เลวร้ายในอดีตทำหมิงอ๋องหวาดกลัวต้าอ๋องแห่งหลีอย่างฝังใจ การจะมอบหมิงอ๋องให้ต้าอ๋องแห่งหลีนั้นไม่เพียงแต่เป็นการทรมานตนเองยังทรมานหมิงอ๋องยิ่งกว่าองค์หญิงทรงลองไตร่ตรองดูสักนิดเถิดว่าด้วยนิสัยอย่างหรงเทียนเขายอมเลือกสิ่งที่ทรมานทั้งตนเองคนรักเช่นนี้หรือยอมสีป้าหรงเทียนไม่วันทนเห็นหมิงอ๋องตายไปต่อหน้าต่อตาได้แน่ มิกวงถอนหายใจเบาๆหากมีทางเลือกอื่นหรงเทียนย่อมไม่ยอมทำเช่นนี้แต่หมิงอ๋องถูกพิษร้ายแรงไปแล้วหรงเทียนไม่มีทางอื่นให้เดินอีกเพื่อช่วยประคองชีวิตหมิงอ๋องให้อยู่ต่อไปได้ต่อให้ไม่เต็มใจแค่ไหนก็ต้องยอมรับความจริง พวกเรามีความมั่นใจในแผนนี้อย่างมากเพราะก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายคลึงกันมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนั้นหลงเทียนก็ต้องเลือกด้วยความจำใจเช่นกัน ตอนนั้นก็ท้าประลองแบบตายไปข้างกับเสด็จพี่แต่ที่จริงแล้วในใจเขารู้ดีว่าหมิงอ๋องไม่มีทางหนีการในร่างของเสด็จพี่ไปได้ก็เท่ากับว่าเขายอมรับอย่างเงียบๆให้หมิงอ๋องตกอยู่ในการครอบครองเสด็จพี่นั่นแหละเพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นพี่เหมยจีถึงได้กลายเป็นผู้มีคุณที่ช่วยยึดหลงเทียนเอาไว้จนนำไปสู่ผลสุดท้ายสงครามริมฝั่งแม่น้ำอามันที่สร้างความบอบช้ำรัฐนี้เราอย่างมหาศาลเหมยจีตอบกลับเนิบๆอย่างใจเย็นผู้มีคุณที่ช่วยชีวิตคนอื่นไม่ได้มีแต่หม่อมฉันเพียงคนเดียวไม่ใช่หรือตอนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอามัน องค์หญิงเองก็ได้เป็นผู้มีบุญคุณช่วยชีวิตใครบางคนเช่นกันใช่หรือไม่เมื่อกลับซีเล๋ยไปแล้วคนเขาคนนั้นก็รำลึกถึงบุญคุณองค์หญิงมีควรช่วยชีวิตคนไม่รู้ลืมเลยทีเดียวดวงตาใสกระจ่างดุจผลึกแก้วสบตาองค์หญิงแห่งนี้อย่างลึกล้ำความทรงจำย้อนกลับไปหาภาพโอลหม่านวุ่นวาย ริมฝั่งแม่น้ำอามันอีกทั้งเปลวเพลิงเริงแรงที่โชติช่วงขึ้นฟ้ารอยยิ้มบนแม่น้ำเมียวกวงแปรเปลี่ยนเป็นความขมขื่น จะพูดถึงเรื่องพรรค์นี้ไปใหญ่การข้าเคยช่วยหมิงอ๋องแห่งชีเล๋ยแต่จะมีความหมายวิเศษอะไรกันเล่า ตราบใดที่เขายังไม่สวามิภักดิ์ต่อเสด็จพี่ตราบนั้นเขาก็ยังเป็นได้เพียงศัตรูของรัฐหลี พวกเราจะยังเล่นงานเขาโดยไม่เลือกวิธีการเหมือนอย่างที่พี่เหมยจีเคยช่วยยึดหลงเทียนเอาไว้แต่ไม่มีความหมายพิเศษใดเลยนั่นแหละ สุดท้ายมันก็ยังไม่ยอมยกทัพกลับมาปล่อยท่านตกในมือเสด็จพี่อยู่ดีภายในห้องเงียบกริบจนน่ากลัวหมิวกวางเพิ่งจะรู้สึกตัวเอาตอนนี้ว่าการพูดถึงหมิงอ๋องที่ตนทั้งรักทั้งเกลียดส่งผลกระทบต่ออารมณ์ที่ฝึกฝนให้สุขุมเยือกเย็นอยู่เป็นนิจซ้ำยังเผลอพูดคำบางคำออกไปโดยไม่ทันยั้งคิดนางรีบเอื้อมมือเล็กๆของตนเขย่าชายแขนเสื้อปักลายวิจิตรงดงามของเหมยจีและพูดด้วยความรู้สึกผิดพี่เหมยจีข้าไม่ดีเองอย่าโกรธข้าเลยนะ เหมยจียังคงนิ่งงัน สักพักหนึ่งนางถึงกับกุมมือเหมียวกวงเอาไว้ให้แฟนนั้นนั่งใกล้จนแทบจะเกยไหล่กับตัวเอง และเอ่ยผ่านน้ำเสียงนุ่มนวลชวนฟัง องค์หญิงทรงอยากรู้เรื่องในอดีตฝั่งหม่อมฉันกับหรงเถียนไม่ใช่หรือมีอยู่เรื่องหนึ่งหม่อมฉันเก็บงำเอาไว้ในหัวใจมาโดยตลอด ไม่เคยเล่าให้ผู้ใดฟังเลยแม้แต่คนเดียวองค์หญิงทรงอยากฟังหรือไม่องค์หญิงแห่งหลีรีบพยักหน้ารับทันที เหมยจีระบายลมหายใจออกช้าๆใบหน้างดงามฉายแววย้อนรำลึกถึงความหลังริมฝีปากแดงชาดขยับเขยื้อนไปใต้สายตารอคอยของเหมียวกวงเรื่องนี้เกิดขึ้นในริมฝั่งแม่น้ำอามันในวัน นั้นวันในที่สุดทัพหลีก็กรีธาไพร่พลมาถึงริมฝั่งน้ำ เมื่อตาอ๋องแห่งหลีพาหมิงอ๋องออกมายืนตรงหัวเรือหลงเถียนเพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บสาหัสก็ปรากฏตัวขึ้นบนฝั่งตรงข้ามพร้อมกับกำลังพลที่กบดานอยู่ตรงนั้นมาหลายวันหม่อมฉันขี่ม้าออกมาเคียงคู่กับหลงเถียนทหารทุกนายต่างตะโกนเรียกหม่อมฉันอย่างแซ่ซ้องว่าฮองเฮาฮองเฮา วินาทีนั้นเป็นราวกับความฝันแม้จะเป็นเพียงมายาจอมปลอมที่จะสลายไปเหมือนสายหมอกเจอแสงตะวันก็ยังน่าปลื้มเปรมอยู่ดีแต่ว่ากระทำหัวใจเจ็บร้าวได้เพียงกันเพื่อหลอกให้เต่าแห่งหลีเชื่อสนิทใจหลงเถียนไม่ได้รักหมิงอ๋องอีกต่อไปแล้วหลงเถียนไม่เพียงแต่จะขี่ม้าออกมาพร้อมหม่อมฉัน อย่างรักใคร่ดุจเดิมแต่ท่ามกลางสายตานับไม่ถ้วนยังสั่งคนยิงธนูใส่หัวเรือแม้แต่กระทั่งหมิงอ๋องยังตกเป็นเป้าเพื่อแสดงเห็นว่าหมิงอ๋องไม่มีความสำคัญใดๆกับตนอีกหมิวกวางเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นด้วย เมื่อได้ฟังเรื่องนี้อีกครั้งนางก็ส่ายหน้าน้อยๆพอมาคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้งถึงได้รู้ว่าพวกเรานั้นโง่งมเพียงไรลำพังแค่เชื่อหลงเทียนจะทิ้งหมิงอ๋องได้ก็โง่งมพอทั้งยังหลงเชื่อว่าหมิงอ๋องคิดแค้นหลงเทียนนอกใจจึงได้เข้าสวามิภักดิ์ต่อรัฐหลีและยอมใช้แผนสะพานเรือของหมิงอ๋องอีกความจริงเพียงแค่พิจารณาจากที่หลงเทียนยอมเสี่ยงอันตรายถูกเสด็จพี่ไล่ฆ่าก็น่าจะรู้แล้ว ว่าเขาไม่ใช่คนที่ยอมทอดทิ้งหมิงอ๋องแบบนั้นแน่ ใบหน้างามหยาดฟ้าของเหมยจีปรากฏรอยยิ้มลึกลับบางๆที่แทบจะมองไม่เห็นขณะที่ดวงตาคู่สวยจับจ้องคู่สนทนาอย่างนึกสนุก ในครานั้นองค์หญิงและเสด็จพี่ทรงประเมินหลงเถียนผิดจนนำไปสู่ความพ่ายแพ้ริมฝั่งแม่น้ำอามัน แล้วคราวนี้เราจะต้องพบกับความสูญเสียมหันต์เพราะทรงประเมินหลงเถียนผิดซ้ำสองหรือไม่ เหมียวกวงอุทานในคออย่างประหลาดใจดูเหมือนพี่เหมยจีจะพยายามบอกข้าเป็นนัยๆตลอดว่าแผนใช้ศิลาสงบจิตล่อให้ได้ตัวหมิงอ๋องมาจะไม่ใช่แผนที่ดี ฝ่ายตรงข้ามตอบด้วยใบหน้านิ่งสงบจะเป็นแผนที่ดีหรือไม่นั้นองค์หญิงลองทรงพิจารณาด้วยองค์เองเถิดหลงเถียนไม่ใช่คนที่จะยอมทอดทิ้งหมิงอ๋องแบบนั้นแน่ประโยคนี้องค์หญิงทรงเป็นคนสรุปออกมาเองไม่ใช่หรือ หากข้อสรุปขององค์หญิงไม่ผิดผลสุดท้ายของการดึงดันใช้แผนนี้จนถึงที่สุด มีแต่ทำให้หมิงอ๋องตายไปเท่านั้นและน่ากลัวว่าการเอาชีวิตหมิงอ๋องคงไม่ใช่ความตั้งพระทัยแรกสุดขององค์หญิงและต้าอ๋องแห่งหลีหลอกกระมัง เหมียวกวงหลีตานางปรับอารมณ์ของตนเองให้เป็นปกติได้ในเวลาไม่นานแล้วยืดตัวบิดขี้เกียจจากนั้นก็แย้งยิ้มยิ้มเมื่อครู่นี้พี่เหมยจีเล่าเรื่องตัวเองถึงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นทำไมอยู่ๆถึงเฉยชายเรื่องอื่นได้เล่าเรื่องที่พี่เหมยจีเก็บงำเอาไว้ในหัวใจมาโดยตลอดคืออะไร รีบเล่าให้ข้าฟังเร็วเข้า หญิงงามอันดับหนึ่งของแผ่นดินพยักหน้าแล้วขยับนั่งตัวตรงอย่างสง่างามใบหน้านิ่งสงบฉายแววหวนรำลึกถึงอดีตอีกครั้งก่อนพูดต่อไปเบาๆในวันนั้นหลงเถียนได้ทำตามแผนการที่วางเอาไว้คือแกล้งลืมหมิงอ๋องให้กองกำลังที่กบดานตรงริมฝั่งยิงธนูใส่หัวเรือหมิงอ๋องยืนอยู่หลังจากยิงธนูไล่จนเรือของรัฐหลีถอยร่นกลับไปฝั่งตรงข้ามได้แล้ว พวกเราก็กระโจน ก็กลับกระโจนผู้บัญชาการพร้อมกัน สิ่งที่หลงเถียนทำเป็นอย่างแรกเมื่อเข้าประจำคือไล่ทุกคนออกไปจนหมดจากนั้นกอดข้าไว้แน่น องค์หญิงแห่งหลีมองใบหน้างดงามฉายแววเคลิ้มฝันของฝ่ายตรงข้ามและพูดขึ้นเสียงอ่อนโยนหมายความว่าหลงเถียนไม่ใช่คนไร้หัวใจเลยเสียทีเดียวเพราะถึงอย่างไรก็ยังรับรู้ความรู้สึกที่พี่เหมยจีมีให้ องค์หญิงทรงเดาผิดอีกแล้วเหมยจีส่ายหน้าน้อยๆที่เขาดึงหม่อมฉันเข้าไปกอดแน่นเพราะความกลัวจับใจแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมาเลยสักคำแต่หม่อมฉันก็สัมผัสได้ว่าทั้งแขนและมือเขาสั่นสะท้านไม่หยุดขณะตอนได้รับบาดเจ็บสาหัสจนแทบเอาชีวิตไม่รอดเขายังไม่แสดงความอ่อนแอออกมาถึงขนาดนี้เขากอดหม่อมฉันไว้อย่างนั้นสุดอยู่นานสุดท้ายเอ่ยหม่อมฉันออกมาคำหนึ่งหมิวกวางถามขึ้นด้วยความอยากรู้ถามอะไรเรียกดูเหมือนทั้งความคิดและหัวใจเหมยจีจะย้อนกลับไปหาช่วงเวลาในอดีตพร้อมกันดวงตาคู่งามทอแสงวาบหวาม วาบไม่ใช่วาบ ทอแสงวามวาบ หลังจากที่นิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งหญิงสาวก็ตอบด้วยเสียงแผ่วเบาเป็นกังวานเสนาะหูก็ถามหม่อมฉันว่าข้าทำให้เขาเจ็บหรือเปล่าคำถามนั้นหมายถึงทั้งศัตรูทั้งธนูที่ยิงออกไปและการเสแสร้งเล่นละครต่อหน้าที่ทำให้เฟิงหมิงเจ็บช้ำน้ำใจหมิวกวงพูดอะไรไม่ออกอยู่นานนางถือกำเนิดในวังหลวงเจอแต่พวกตีสองหน้าประจบสอพอมาตั้งแต่เด็กจนโตแม้ว่าพบเจอคนซื่อสัตย์จงรักภักดีจากใจจริงอยู่บ้างแต่เป็นคนที่มีไว้ใช้ประโยชน์จะตกรางวัลให้เมื่อมีผลงานหากหมดประโยชน์เมื่อใดก็เขี่ยทิ้งคนเพียงคนเดียวที่เหมือนใครก็คือเสด็จพี่ พี่ชายร่วมอุทรของนางเองตั้งแต่จำความได้สิ่งที่ประทับฝังลงมาในหัวใจก็คือเสด็จพี่เป็นชายที่เก่งกาจสามารถที่สุดเฉลียวฉลาดที่สุดเฉียบคมที่สุดในแผ่นดินเสด็จพี่คนนี้คอยดูแลนางให้ความรักใคร่เอ็นดูตามใจนางและเป็นคนที่นางเคารพบูชาที่สุดแต่ว่าแม้เสด็จ กระทั่งเสด็จพี่ก็ไม่เคยมอบความสุขดุจนำลึกล้ำที่ได้จุดอย่างถึงเช่นนี้ให้นางมาก่อน บางทีความรู้สึกนั้นอาจจะคงอยู่ในใจทว่าไม่เคยแสดงออกมาเท่านั้นดูอย่างผู้ครองแผ่นดินที่ปราดเปรื่องอย่างหรงเถียนกับคนสดใสร่าเริงอย่างหมิงอ๋องปะไลเล่าเหตุใดถึงเกิดความผูกพันลึกล้ำจนน่าประทับใจขนาดนั้นได้ทั้งที่หัวใจสองดวงที่แยกจากกันโดยสิ้นเชิงแต่ใจกลับสื่อถึงใจเสื่อมสายใยผูกพันแน่นแฟ้นจะถึงขั้นตายเพื่ออีกฝ่ายได้ ราวกับหัวใจสองดวงหลอมรวมเข้าด้วยกันหากคนหนึ่งเป็นสุขอีกคนก็เป็นสุขด้วยหากคนหนึ่งเป็นทุกข์อีกคนก็ทุกข์ทรมานไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันจนแม้แต่นางที่เป็นศัตรูยังอดคิดไม่ได้ว่าการพรากทั้งสองให้แยกจากกันเป็นเรื่องโหดร้ายทารุณเพียงไรเหมียวกวงจมจ่อมอยู่ในความคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามขึ้นเบาๆแล้วพี่เหมยจีตอบหรงเถียนไปว่าอย่างไรเล่าหญิงสาวอีกคนตอบยิ้มยิ้มอย่างนุ่มนวลเด็กโง่ยังไม่เข้าใจอีกหรือในเวลานั้นไม่ว่าถ้อยคำใดๆก็ไร้ประโยชน์ทั้งสิ้นมีแต่วิธีที่หมิงอ๋องกลับมาอยู่ข้างกายหรงเถียนอีกครั้งอย่างปลอดภัยนั่นแหละหรงเถียนถึงจะรับคำตอบของคำถามข้อนี้ตราบใดที่ยังไม่ถึงเวลานั้นเขาทำได้แค่กล้ำกลืนผลไม้ขมจัดไม่ชื่อว่าความเป็นจริงอยู่เพียงลำพังและสิ่งที่หม่อมฉันทำได้ก็มีแต่แค่อยู่ตรงนั้นคอยเป็นเพื่อนเขาเงียบเงียบ เหมียวกวางนิ่งงันไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยหมอเขาจะต้องทำให้พี่เหมยจีเจ็บปวดมากเป็นแน่ดวงตาเหมยจีค่อยๆเหลือบแลไปทางนาง องค์หญิงแห่งหลีถามอย่างประหลาดใจอย่าบอกนะว่าข้าเดาผิดอีกแล้วหากข้าต้องเห็นคนที่รักยึดติดคลุ้มคลั่งในตัวคนอื่นตามตาข้าจะต้องเจ็บปวดมากอย่างไม่ต้องสงสัยดีไม่ดีอาจถึงขั้นนะฆ่าน้ำยอกใจคนนั้นทิ้งเลยก็ได้ องค์หญิงตรัสเช่นนี้เป็นเพราะยังทรงเยาว์จันสาเกินไปนะสิ ความรู้สึกที่คนเรามีให้กันนั้นมักจะสลับซับซ้อนเข้าใจยากยิ่งเสมอหากไม่ได้ประสบพบเจอกับตัว ไม่มีวันหรอกที่เราจะตระหนักถึงความรู้สึกลึกซึ้งที่ไม่อาจลืมเลือนไปชั่วชีวิตอย่างถ่องแท้เส้นผมสีดำกลับลากนกกาน้ำของเหมยจีถูกปล่อยสยายเคลียไหลตามธรรมชาติครับเน้นผิวกายดูขาวผ่องประดุจหิมะ ดูงดงามชวนใจเต้นขณะที่เจ้าตัวเอ่ยถึงไปด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ว่ากินใจตอนที่หรงเถียนกอบหม่อมฉันเอาไว้ในวงแขนสั่นสะท้านหม่อมฉันก็พลันบรรลุสัจธรรมข้อนี้หม่อมฉันคิดว่าเพียงเท่านี้ก็ดีมากแล้วไม่ควรจะไปช่วงชิงอะไรทั้งสิ้นองค์หญิงทรงทราบหรือไม่ว่าการที่คนแข็งแกร่งเช่นหลงเถียนยอมแสดงความอ่อนแอขนาดนั้นออกมาต่อหน้าใครสักคนมีความหมายเช่นไรวินาทีที่หลงเถียนดึงหม่อมฉันเข้าไปกอดเขาได้เรียกให้หม่อมฉันเป็นผู้หญิงมีผู้มีสถานะพิเศษในหัวใจเขาแล้วผู้ที่จะครองสถานะนี้มีเพียงคนเดียวจะไม่มีใครอีกนับตั้งแต่วันนั้นมาหม่อมฉันเลิกคิดหวังที่รับการยกย่องเชิดชูใดๆทั้งสิ้น ปรารถนาแต่เพียงให้กำเนิดลูกเขาสักคนหนึ่งแต่แม้กระทั่งลูกเขาก็ยังไม่ต้องการดังนั้นหม่อมฉันจึงออกจากวังหลวงแห่งชีเล๋ยไม่ใช่เพียงเพราะเกลียดเขาถึงได้จากมาเพราะรักเขาถึงได้จากมาต่างหากเพราะเพียงเขาต้องการหม่อมฉันหม่อมฉันก็กลับไปอยู่ข้างกายเขาทุกเวลาหมีกวงรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามพูดจากใจจริงเพราะระหว่างที่พูดถึงประโยคนี้สีซับโลหิตจางๆปรากฏขึ้นบนพวงแก้มสองข้างของเหมยจีคล้ายยามหญิงสาวมีอาการมึนเมาด้วยฤทธิ์สุรายังผลให้ความงามของนางยิ่งผุดผาดโดดเด่นกว่าเก่า สตรีที่เก็บงามความเคียดแค้นชิงชังเอาไว้ในหัวใจไม่มีทางงามสกรานขนาดนี้ได้เขาเคยให้หม่อมฉันเห็นด้านที่อ่อนแอที่สุดการกระทำเช่นนั้นได้สร้างสายใยได้ตัดไม่ขาดขึ้นระหว่างพวกเราสองคน แม้ว่าสายใยนั้นจะไม่ใช่ความเสน่หาที่หม่อมฉันเฝ้ารอมาโดยตลอดแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความงดงามและความลุ่มลึกของมันลดน้อยลงเลยกลีบปากแดงชาติปรากฏรอยยิ้มบางๆจริงอยู่ว่าเสด็จพี่ขององค์หญิงทรงเป็นต้าอ๋องผู้ปรีชาสามารถอย่างยิ่งยวด แม้ดูแล้วจะทรงเหมือนสบายสบายไม่เรื่องมากกับการคัดเลือกฮองเฮาแต่แท้ที่จริงแล้วทรงมองการไกลกว่าใครทั้งหมดเพราะไม่ว่าหลงเทียนจะรักหมิงอ๋องสักแค่ไหนหลงเทียนก็จะไม่วันลืมหม่อมฉันการแต่งตั้งหม่อมฉันขึ้นเป็นฮองเฮาแห่งหลีจะเหมือนขีดเส้นจำกัดให้หลงเทียนอย่างเงียบๆและนำมาซึ่ง ผลประโยชน์นานับประการในภายหลังเพียงเท่านี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าสตรีอย่างเหมยจี ไม่เพียงแต่จะมีความงามเป็นเลิศยังมีไหวพริบทางการเมืองอีกด้วยนางมองออกอย่างทะลุปรุโปร่งว่าเมื่อมาตกในมือเร่อเหยียนตนไม่ได้มีสนะเป็นแค่ตัวประกันชั้นดีหากยังเป็นหมากชั้นยอดอีกทั้งยังเป็นทางหนีทีไล่ให้เมื่อเร่อเหยียนพบอันตรายจวนตัวอีกด้วยพูดง่ายๆว่าเมื่อใดการแข่งขันระหว่างรัฐหลี่และชีเล๋ยรู้ผลแพ้ชนะชัดเจน ตำแหน่งฮองเฮานี้จะเป็นตัวแปรสำคัญว่าฝ่ายชนะจะปฏิบัติต่อฝ่ายพ่ายแพ้อย่างไร หากรัฐหลีเป็นฝ่ายชนะไม่ต้องสงสัยว่าเร่อเหยียนจะต้องสั่งสังหารเชื้อพระวงศ์ชีเล๋ยทั้งหมดอย่างฆ่าล้างราชวงศ์ โดยเฉพาะใครก็ตามมีสายเลือดร่วมกับหรงเถียนเพื่อการตัดไฟแต่ต้นลม หากชีเล๋ยเป็นฝ่ายชนะโดยที่เหมยจีเป็นฮองเฮาแห่งนี้สถานการณ์ก็ยากซับซ้อนยิ่งไปกว่านั้นปัญหาน่าปวดหัวที่สุดปัญหาแรกของหรงเถียนก็คือจัดการเหมยจีอย่างไรที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นหากเหมยจีได้ให้กำเนิดทายาทของเร่อเหยียนจะจัดการกับเด็กคนนั้นเช่นไรหากจะฆ่าเด็กโดยละเว้นเหมยจีเพียงแต่เหมยจีจะคัดค้านอย่างยอมเอาชีวิตเข้าแลกแม้แต่เฟิงหมิงก็จะไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนลำพังแค่ปัญหาเรื่องความปลอดภัยของทายาทเร่อเหยียนก็ถือไพ่เหนือกว่าไม่รู้เท่าไหร่เฟิงหมิงเคยพูดไว้ไม่ใช่หรือขอเพียงยังมีขุนเขาก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไร้ฟืน ผู้ครองแผ่นดินให้มองการไกลทุกคนต้องรู้จักคิดเผื่อไปถึงสถานการณ์ที่ตนจะเสียเปรียบที่สุดแล้วหาแผนรับมือไว้ล่วงหน้ามิกวางเองก็ไม่ใช่คนโง่ย่อมพอจะเข้าใจความคิดของผู้เป็นพี่ไม่มากก็น้อยและไม่มีทางจะดึงหัวข้อสนทนาไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์กับพี่ชายตัวเองต่อหน้าเมยจีนางคลี่ยิ้มอย่างน่าเอ็นดูแล้วว่า หากเสด็จพี่ทรงทราบว่าพี่สะใภ้ในอนาคตของข้าเห็นพระองค์ทรงเป็นต้าอ๋องผู้ปรีชาสามารถต้องทรงพอพระทัยมากอย่างแน่นอน นางบิดขี้เกียจอีกครั้งและลุกขึ้นยืนเดินหมากมาถ้าเกินข้าควรจะไปเสียทีพูดจบก็เอ่ยลาเหมยจีจังหวะที่กำลังจะเดินออกจากห้องนางก็หันกลับมาพูดกับคนข้างในอีกครั้งใจจริงเกือบลืมพูดเรื่องหนึ่งไปเสียเสด็จพี่ทรงมีพระบัญชาให้พี่เหมยจีย้ายออกจากห้องลับไปอยู่ที่ตำหนักจิงฉุยตั้งแต่วันนี้ไปและสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ตามใจชอบเว้นเสียตำหนัก 2-3 แห่งที่เสด็จพี่ทรงใช้สาสางงานราชกิจนอกจากนั้นท่านไปเดินเล่นได้ทุกที่เดียววันสองวันนี้ข้าจะให้ซือเฉียงคุมนางกำนัน 3-4 คนมาขนย้ายข้าวของให้พี่เหมยจีก็แล้วกันองค์หญิงแห่งหลีเดินออกไปเมื่อจบ คำพูด ดวงตาของเมียวกวงถูกย้อมด้วยสีแดงไม่ก้าวมาออกมาจากห้องลับดวงอาทิตย์รุ่งอรุณโผล่หน้าออกมาเหนือกำแพงสูงตระหง่านของวังหลวงแล้วเกือบครึ่งดวงสาดแสงสีแดงสุกปร่างมายังผืนโลกสีแดงอมส้มซึ่งเต็มด้วยกลิ่นอายของชิดใหม่นี้สร้างความสดชื่นรื่นรมเมียวกวงเห็นแล้วอดจะยกมุมปากขึ้นนิดๆไม่ได้แต่แล้วหัวใจของนางก็หม่นวูบลงอีกครั้งไม่นึกถึงคำพูดเมื่อครู่ของเหมยจีสุดท้ายแล้วแผนลวงศิลาสงบจิตของอยู่ล่าง จะทำให้หมิงอ๋องเป็นอันตรายถึงชีวิตจริงๆนะหรือรอยยิ้มเหือดหายไปจากใบหน้าหมิงกวงเดินลงจากหน้าชานมาตามขั้นบันได โดยไม่มีกระจิตกระใจจะชมความงามของดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณต่อไสชื่อคนสนิทยืนรอรับใช้เจ้านายอยู่ด้านนอกมานานเข้ามารับนางอยู่ตรงมุมหนึ่งแล้วรายงานเบาๆองค์หญิงคุณชายอยู่ล่างเพิ่งจะมาถึงเมืองหลวงไม่ครู่พะยาค่ะคนฟังมีสีหน้าตื่นเต้นทันทีเขาได้นำศิลาสงบจิตกลับมาด้วยหรือไม่ข้อนี้กระหม่อมไม่ทราบพะยาค่ะแต่พอข่าวคุณชายกลับถึงเมืองหลวงส่งเข้ามาต้าออกทรงลุกจากพระแท่นแล้วมีรับสั่งเบิกตัวคุณชายเข้าเฝ้าทันทีน่าจะได้เรื่องศิลาสงบจิตนั่นแหละพะยาค่ะ เมียกวงคุ้นคิดเงียบๆกับตัวเองอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ยกมือปิดปากหาวอด เข้าใจแล้วในเมื่อเสด็จพี่ทรงมีรับสั่งให้เขาเข้าเฝ้าข้าก็จำได้ไม่ต้องเหนื่อยขอกลับไปนอนที่ตำหนักสักงีบก่อนก็แล้วกันเรื่องอื่นไว้ค่อยว่ากันทีหลัง ขอบคุณครับขอบคุณครับจบตอนครับ